มีบ้านอยู่สองหลังน่าสงสารมากบ้านหลังแรกเนี่ยไม่มีงานทำนะครับป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบบ้านหลังที่สองเนี่ยผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับเขาบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยไปช่วยเหลือบ้านสองหลังนี้เราจะพอช่วยอะไรเขาได้บ้างนะครับไม่ได้ทำคลิปแบบช่วยคนนี่มาหลาย อี พี แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ติดภารกิจทำงานเยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็มีช่วยคนเยอะนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้มาทำเป็นคลิปนะเพราะว่าเราไม่ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปจังหวะวันนี้อ่าไม่ได้ไปไหนเลยมาถ่ายคลิปดูนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านนะครับจะอยากมาช่วยบ้านหลังที่ผมจะไปดูเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ
นี้น้องสาวเขาเส้นเลือดในสมองแตก
อืม
ตอนนี้ต้องหาเงินอยู่คนเดียว บ้านก็ต้องเช่า
โอ้เส้นเลือดในสมองแตกทั้งบ้านเลยนะ
แล้วครับ อันนี้แตกอันนี้ตีบ
อันนี้แตกอันนี้ตีบแล้ว
นี่เพิ่งเดินได้ประมาณ
เหรอ
ไม่กี่วัน
เป็นทุกคนเลย อยู่ดีๆก็เป็นนะครับ
ตอนแรกติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ แล้วเป็นโรคหัวใจ ก็เลยไปให้ยาฆ่าเชื้อ
อืม
ให้ได้สิบกว่าวัน แล้วก็เส้นเลือดสมองแตก เหมือนเลือดออกในสมอง
มันเป็นเพราะอะไรกรรมพันธุ์เนาะไง
หมอบอกไม่ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆก็เป็นเหรอ
อยู่ๆก็นั่งแฟนไปนั่งเฝ้าแล้วอยู่ๆก็ หูอื้อ อื้อสองข้างอะค่ะ หูอื้อมาก แล้วทีนี้ก็เลยลงไปกระโดดข้างเตียง
อืม
ตอนนี้ก็ปวดรอบหัว แล้วจะเอามือหยิบยาดมมือก็ตก
อืม อืม
แล้วทีนี้เขาก็เลยพา
แล้วแล้วตอนแรกที่ไปรักษานี่เป็นโรคอะไร
หนูไปหาหมอมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ตอนแรกเป็นไข้สูงประมาณสองอาทิตย์ไปหาหมอทุกวันเลยโรงพยาบาลตรงประกันสังคมเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ตอนแรกบอกว่าเราติดไวรัสในเลือด
อืม
แล้วพอทีนี้ไปทุกวันเลยพอไข้ไม่ลด พออีกวันบอกว่าเป็นไข้เลือดออก
อืม
พออีกวันนึงบอกเกล็ดเลือดต่ำลงแล้วหายแล้ว แต่ไข้เราไม่หาย
อืม
ข้ามไปอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ยังไม่หาย ก็เลยไปหาหมออีกบอกเป็นไข้หวัดใหญ่ ทีนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว
อ
ก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลธนบุรีค่ะ
ืม อืม
แล้วพอไปโรงพยาบาลธนบุรีเขาบอกติดเชื้อในกระแสเลือด
อืม
ด้วยความที่เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วเขาก็เลยบอกว่าติดเชื้อใน
อ๋อเราเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วอยู่แล้ว
แล้วเขาก็เลยบอกว่าติดเชื้อในเยื่อหุ้มหัวใจเขาก็เลยส่งตัวกลับมารักษา
เป็นตั้งแต่เกิดใช่ไหม
ค่ะแต่นี่ผ่าไปสองรอบแล้ว
อ๋อ อืม
ถ้าผ่านี้ก็รอบที่สาม แต่พอนี้ไปให้ยาฆ่าเชื้อได้สิบกว่าวันเลือดออกในสมอง
อืม
ก็เลยเส้นเลือดแตก
แล้วพักอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
เจ็ดค่ะ
อ๋อพักอยู่เจ็ดคนเลยเหรออืม
ก็จะมีพ่อแม่แล้วก็หนูแล้วก็พี่แล้วก็หลานแล้วก็แฟนของพี่กับแฟนของหนู
อืมแล้วแล้วตอนนี้ที่บ้านทำงานอะไรกันอ่ะ
ทีหนูจะเป็นเสาหลัก
อืม แล้วพอตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำงานเลยใช่ไหม
ก็เหมือนเขาจะให้กลับแต่เขาก็เหมือนไม่อยากให้กลับแหละเพราะเขาเห็นเราเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเรากลับไปทำงานก็ไม่ได้เต็มที่เพราะปกติเป็น
อืม อืม
เอช อาร์ ค่ะเพราะว่าเหมือน
อืม
หายไปไม่รู้เขาจะเอาทำงานต่อ
ดึงยืดยืดเวลาไปเรื่อยๆเราก็ไม่เข้าใจ
หายแล้วไม่รู้เขาจะรับทำงาน
เราก็เลยยังไม่มีงานทำเลยตอนนี้
ไม่มีค่ะ
สภาพเป็นแบบ
ก็อยู่บ้านมาห้าหกเดือนแล้ว
พิการ
โอ
ตั้งแต่ป่วย้
ห้าหกเดือน
ก็จะป่วยอะนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังดีขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ เริ่มเดินได้แล้วค่ะแต่ก็
มันสุดยอดเลยเดินสองสาม
อืม
ไม่ได้เหมือนเดิม
ปีนะถึงจะพา
ถ้าออกข้างนอกก็ยังจูงมือแฟนอยู่แต่หนูเดินเองได้แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่เวลาไปรักษาก็ไปรักษาของใช้สิทธิประกันสังคมใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ประกันก็ใกล้ขาดแล้วแหละเพราะว่าหนูป่วยมาจะหกเดือนแล้วอะแต่พี่มาเป็นทีหลังหนู
อ๋อ แล้วก็พี่ชายก็มาเป็น
ครับ
หลังหนูเป็นสามเดือนอยู่ๆพี่
ผม
เหรอ
มาเป็นเฉยเลย
อยู่ดีผมมาเป็นได้ไงก็ไม่รู้ยังงง
อ๋อ แล้ว แล้วของเราอยู่ดีๆอาการเป็นไง
หมดแรงไปเฉยแล้วอยู่ดีผมไปทำงานขับมาแล้วก็มาจอดรถหน้าบ้านแล้วก็แรงแขนหมดไปเลยแรงขาแล้วก็รถล้มอยู่หน้าบ้านแล้วก็เข้ามากะว่าพักแล้วก็หายพอพัก
อืม
แต่พ่อแม่ไม่เป็นพ่อก็ยังไม่เป็นนะ
ปุ๊บอีกวันตื่นมาไม่มีแรงเลย
เหรอ
พอไปหาหมอปุ๊บหมอก็บอกว่าเส้นเลือดตีบ
โอ้
แล้วผมก็
นี่เพิ่งเดินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วผมก็แขน ซีกเนี่ยใช้ไม่ได้สองซีกเลย
ได้เพราะ
โหอันนี้ยังดีที่ไปหาหมอทัน
ผมหาไม่ทันครับ
อ๋อไม่ทันเหรอ
ใช่ถ้าทันเขาบอกจะไม่เป็นถึงขนาดนี้
อ๋อ คือเรากลับมาบ้านมานอนก่อนอะนะ
มานอนก็นึกว่านอนแล้วจะหายก็จะไปทำงานต่อ
อ๋อ
ก็ยังกลับไปทำงานต่อเลยไปขับรถต่ออีกแล้วพอเย็นพอมานอนอีกวันนึงก็หมดสภาพแล้วขยับตัวไม่ได้
แล้ว ลุกไม่ได้เลยนะ
ใช่ฮะลุกไม่ได้เลยขาซ้าย
แล้วหมอเขาบอกไหมว่าเป็นเพราะอะไร
หมอเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะความดัน
อืม
แล้วก็ไขมันมันไปอุดตันนะฮะ
อืม
เขาไม่ให้กินมันๆเลยเพราะตอนนั้นผมกินพวกมันเยอะ
บอกกับเราทำงานเยอะไหมเกี่ยวไหม
เกี่ยวเพราะผมทำงานขับรถตู้ฮะก็คือมันจะไม่ได้นอนกลางคืนขับจากนี่ไปขอนแก่นแล้วพอไปถึงนู่นก็จะขับจากนู่นตอนเย็นกลับมากรุงเทพอีก
อืม
อ๋อกินกระทิงแดงด้วย
อืม
ใช่กินแบบเพื่อขับรถเงี้ย
แล้ว แล้วช่วงนั้นก็ไม่ได้ไปตรวจสุขภาพเลยไม่ได้ไปเช็คเลยไม่ได้อ่า
ไม่เคยตรวจเลยแล้วก็มันไม่มีไข้เลยผมก็นึกว่าผมไม่เป็นอะไรแล้วอยู่ดีก็น็อกเลยปุ๊บปุ๊บปั๊บไปเลยอะ
อืม
น้องเป็นปุ๊บว่าผมมาตามคนจบเลยคราวนี้ที่บ้าน
อ๋อแล้วตอนนี้ที่บ้านไม่มีใครทำงานเลยเหรอ
เขาเหมือน
เขยกับสะใภ้ทำ
อ๋อ อืมตอน
เราก็ไปไม่ได้เพราะต้องเฝ้าเขา
เพราะว่าหนูทำงานอยู่ในเมืองอยู่ราชดำริอะ คิดแล้วมันมันไม่รู้มันจะถ้าไปทำไปกลับมันจะยังไงว่าพ่อแก่ต้องขับรถเก๋งไปส่งเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่ามันอยู่ราชดำริขากลับรถมันติดมาก
ไกลอยู่ อืม
ทุกทีนั่งมอไซค์แฟนไป
ครับ
แต่เป็นอย่างนี้นั่งไม่ได้ เพราะหนูยังไม่ได้ปิดกะโหลกด้วย
เหรอ อืม
ยังยังไม่ได้ปิด
เหมือนผ่าผ่าตัดอะนะ
ค่ะผ่าตัดยังไม่ได้ปิดกะโหลกตอนนี้ผมมันยาวก็เลยมองไม่ค่อย
อ๋อผ่าตัด
อืม อ่ะ อันนี้ของกลุ่มสามห้าเจ็ดเก้าแล้วก็พี่หมูดำเนิน แล้วก็ผม อันนี้อันนี้มอบ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาไว้ซื้อเอาไว้ใช้จ่ายอะไร
ครับ เอาไว้ใช้จ่ายภายภายในภายในบ้าน
ขอบคุณมาก
สามหมื่น
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ ถ้ามีติดขัดอะไรก็แจ้งมาทางพี่หมูก็ได้ประสานมาทางพี่หมูดำเนินก็ได้
เออ
มีอะไรแจ้งได้เลย
เรื่องนี้หนูก็เกรงใจแล้วค่ะ
อืม
เออ
ปกติหนูทำเองได้
อืมช่วยช่วยกันไปใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าอาการพวกนี้มันเป็นอาการที่มันไม่ได้บอกล่วงหน้านะมันปึ๊บปั๊บไปเลยนะ
มันเป็นนานไหมถ้าเป็นเนี่ยนาน
กว่าจะฟื้นตัวอีกหลายเดือนเพื่อน
ไม่ให้มันอยู่ที่เรากายภาพมันอยู่ที่เรากายภาพถ้าเราไม่ไม่
มีอะไรบอก
กายภาพนะอันนี้น้องผมก็สอนผมก็หัดทำตลอด
นอนอยู่กับที่อ่ะ เออถ้าเราเดินลุกเดินลุกบ่อยๆ
อยู่ที่ใจเรา
ดูในยูทูบเอาแล้วก็ทำตามหมอที่เขาบอกสอน
อย่างเงี้ย อืม โหแต่ยันนี้ยังถือว่ายังยังคุยได้ลุกขึ้นมาเดินได้นะ
ที่แรกไม่ได้
ตอนแรกไม่ได้เพิ่งมาได้
เออ
นี่เพิ่งเพิ่งมาได้ประมาณ
ประมาณเดือนหลังนะครับ
เหรอ
อาทิตย์สองอาทิตย์นี่เอง
เออยังถือว่าฟื้นตัวนะ
คอยมาดูอยู่ตลอด
ไอ้ที่พูดไม่ได้คือมันเป็นไงลิ้น
อืม
ลิ้นลิ้นมันแข็งอะเนี่ยยังพูดไม่ค่อยชัดอยู่เลยแล้วมันเวลามันกินข้าวมันจะกลืนไม่ค่อยลงเหมือนมันติด
แข็งเหรอ อ๋อลิ้นแข็ง อ่า พยายามพยายามเดินบ่อยๆใจเราต้องสู้ก่อน
อืม
เนี่ยผมหัดเดินตลอด
เออต้องฝืนนะต้องฝืนบ่อย
อยากให้มีแรงอยากหายจะได้เลี้ยงลูกที่
ๆอืม ได้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ถ้าติดขัดยังไงก็ประสานมาทางพี่หมูดำเนินเดี๋ยวไหนช่วยกันได้ก็ว่ากันเดี๋ยวโอเค
ขอบคุณมาก
อ่า
เดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวไปทางตรงนู้นต่อโอเค
ขอบคุณมากนะ
ขอให้ให้หายเร็วๆนะให้หายเร็วๆกัน
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณมากเลย
ทั้งสองคน
สู้ๆหายไวๆครับ สู้ๆโรค ใช่ <laughs> โอเคครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับก็บ้านหลังนี้นะครับก็มอบไป สามหมื่น นะครับก็มีทีมงานสามห้าเจ็ดเก้าพี่หมูดำเนินนะครับแล้วก็ตัวผมนะครับช่วยเหลือบ้านหลังนี้ไป สามหมื่น นะครับก็เดี๋ยวไปดูอีกบ้านหลังหนึ่งอีกบ้านหลังหนึ่งเขาว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นมะเร็งสี่คนเลยนะน่าสงสารนะครับอย่างบ้านหลังนี้เขาป่วยเป็นอ่าเส้นเลือดในสมองแตกกับเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ ปึบปับอ่ะมันไม่มีใครอยากจะให้เป็นหรอกนะครับแต่ว่าโรคพวกนี้อันตรายมากนะครับพอเวลาเป็นมาปุ๊บเนี่ยมันมันทำงานไม่ได้ จากคนที่เคยทำงานบริษัททำงานหาเงินได้ก็ต้องมา อยู่บ้านนะครับแล้วทุกวันนี้ บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อนะครับ โอ้ลำบากเหมือนกันนะทุกคน ถึงบอกว่า ทุกวันนี้ใครที่มีร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราคอยไปดูอีกหลังนึงแล้วกันทุกคน ใครเข้า
อันนี้ป้าหาเลี้ยงอยู่คนเดียว
เหรออืม
กับ พวกแกก็เป็นมะเร็งเหมือนกันมะเร็งเต้านม
อันนี้ทำอะไรอะครับป้า
ป้าขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอโอ
เมื่อวานขาด้ทุนพันห้า
ขายเตี๋ยวคนเดียวเลี้ยงเลี้ยงหมดทั้งครอบครัว
ฮะ แล้วขายยังไงให้ขาดทุนนะป้า
ฝนมันตกไง
เหรอ
ขายไม่ได้ก็คือต้องตามเวรตามกรรม
โอ้ขายที่ไหนเนี่ยป้า
โซนทางเข้าบิ๊กซีอะค่ะ
อืมไปเช่าที่เขานะ แล้วใครช่วยอะป้า
จ้างเด็กเขา
อ๋อจ้างเด็กมาช่วยใช่ไหม
ป้าก็เข้าเข้าออกออก ลุกทำของให้เขาทีสาม
แล้วก็เราเราเดินเข้าไปดูดีกว่า
เออเขาไปดูเขา
ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยป้า
นี่เขาป่วยเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้มะเร็งระยะสุดท้าย
เหรอ
ต่อมลูกหมาก
สวัสดีครับแล้วโอ้พี่เขานั่งก่อนดีกว่าเขาไหวป่ะ
นั่งนั่ง
วันนี้มาเยี่ยมครับมาเยี่ยม
พี่เขาป่วยเป็นมะเร็งครับ
มะเร็งสมองเป็น
เนื้องอกสมอง
สมองหมอบอกเป็นพันธุกรรม
โอ้
ส่วนแม่นะป่วยตั้งแต่เป็นมะเร็งตั้งแต่ปีสี่สาม
ยี่สิบกว่าปีโอ้แต่ถือว่ารักษาดีมากเลยครับ
แกเป็นด้วยแต่แกหาเลี้ยงทั้งครอบครัว
โอ้แต่ป้าเขา
อยู่คนเดียว
เก่งมากเลย
สู้
แม่ลูกแล้วก็แฟนนี่คนเป็นใคร
อยู่ข้างในเหมือนกันค่ะ
เขาตัวไปดู โอ้
เดี๋ยวก็เอาไป
สุดยอดเลย ลูกสาวกับลูกชายป่วยมานานยังสิบกว่าปี
ลูกสาวสิบหกสิบเจ็ดปี
ป่วยมาสิบเจ็ดปี
ปี
ติดเตียงมากี่ปีแล้วครับ
ติดเตียงมาก็มีอยู่ปีหนึ่งอะค่ะ ปีไหนลูกที่ว่าผ่าแล้วเดินได้อยู่ปีหนึ่ง
ปีห้าสองที่เริ่มผ่าตัดแล้ว ก็เป็นอย่างนี้
อืม
ผ่าหลายครั้งอะ
ปีห้าสองพอป่าปุ๊บผ่าปุ๊บเดินไม่ได้เลย
ค่ะ
โอ้
กล้ามสมองกับต้นคอ
ผ่ากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
หก
หกครั้งแล้วเหรอ
แล้วป่วยเป็นเป็นโรคอะไรนะครับ
เป็นเนื้องอกไม่ใช่มะเร็ง
ก็ยังถือว่าคุยกันรู้เรื่องนะ
ค่ะคุย
ยังถือว่าคุย
กินอะไรได้ทุกอย่างค่ะอยากกินอะไร
ใช่ อย่างเงี้ยถือว่ายังคุยกันรู้เรื่องบางคนคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ
ก็เวลาคิดเงินคิดอะไรก็ให้เขานั่นแหละ
เออใช่
แม่คิดไม่เป็น
ดีก็ถือว่าได้ช่วยกันไปอีกแรงหนึ่งก็ต้องอดทนนะ
ต้องทำอะไร
ทุนเท่าไหร่อะไรยังไง
อ๋อช่วยแม่คิดเงิน
แล้วก็ บางทีก็บอกให้แม่ไปทวงนะ
โอ้ยอย่างนี้ถือว่าเก่งมากอย่างนี้ถือว่าจริงๆอย่างนี้ถือว่า
ไปอะไรเงี้ยพ่อแม่กลับมาเล่าให้ฟังว่า
โอ้ยอย่างนี้ดีแล้วที่ที่หมอเขาไม่ปล่อยไปปล่อยไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้ถือว่าเขายังเขายังมีศักยภาพ
สุดท้ายบอกคุณหมอ
ใช่
ไม่ไม่ผ่าได้ไหมบอก แม่กลัว
รอบนั้นก็ให้ยาแก้ปวดเยอะมากจนแบบ ไม่ไว้ใจใคร ถ้าไม่เห็นหน้าแม่
ยาเขากินวันยี่แปดเม็ด
แล้วก็นอนก็นอนไม่หลับ
แปดเม็ด
พอหลับตานอนก็ได้ยินแบบว่า
แก้เกร็งแก้ปวดแก้
เขาจะมาแกล้งเขาจะมาทำอะไรเงี้ย
อ๋อคือเราได้ยินไปเลย
คือเป็นเหมือนคน ติดยาแล้วแบบว่าเสียสติไปแล้ว คือถ้าไม่เห็นคนที่คุ้น พยาบาลก็มีคนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่พยาบาลคนนั้นก็หรือถ้าไม่ใช่แม่ก็ไม่ยอมกิน
อืม
เพราะมันหูแว่วว่าเขาจะใส่อะไรให้กิน
อ๋อคือบนหูแว่วว่ากลัวว่าเขาจะมาวางยาเราอะไรเงี้ยนะ
ยานอนหลับเขาไม่ยอม
ยาหลับก็ไม่อยู่
ใช่ค่ะ
อื
เพราะว่า มันหลับตาไปแป๊บเดียวออกจาก ไอ ซี ยู ได้วันเดียว พอหมอกลับบ้านยังไม่ทันตัดไหมพอกลับมาบ้านมันคุ้นมันเงียบมันได้หลับ แล้วก็ไปตัดไหมที่ ใกล้บ้านแล้วก็ไปหาพบหมอ
อืม
ซื้อแพมเพิร์ส
แล้วทีนี้คุณป้าดูแลยังไงหมดเนี่ย
ชั่วโมงเคยมาใช้ อ่า
ก็
สามคนรวมตัวเองด้วยสี่
ก็
ใช่
ก็แบ่งแบ่งเวลาค่ะ
คน สุดยอดมากเลยอ่ะ
อืม
นี่หกโมงครึ่งก็เช็ดตัวป้อนข้าว
ดูแลสี่คนดูแลสี่คนตัว
อืม
เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยก็ไปทำตัวเอง
อืมอืม
แล้วก็
หากับข้าว
สักสี่ทุ่มดูละครจบก็พลิกตัว
อ
เสร็จแล้วถ้าถ้าเรารู้สึกเมื่อยแล้ว
ืม
ก็เรียกแม่มาพลิกตัว
อืม
คืนนึงแม่ก็ไม่ได้นอนเต็มที่
เนาะ
เพราะแม่
คือตอนเนี้ยป้าเป็นคนเดียวเสาหลักคนเดียวเลยทั้งครอบครัว
ค่ะหลักหลักจริง
แล้วก็เป็นมะเร็งด้วย
มีคนเดียวเลยตอนนี้ทั้งครอบครัวที่ดูแลทั้งบ้าน
ใช่ แล้วก็เป็นมะเร็งด้วย
โอ้โ
ดูแล
ตัวแก
ห
สี่ดูแลสี่
ก็เป็นมะเร็ง
ทางนี้ตัดทิ้งไปแล้ว
คนนะไม่ใช่สามนะ
รวมตัวเองด้วย
ไม่ใช่
ใครอีกคนอ่ะ
อัลไซเมอร์อีกคนนึงอะ
ก็ไอ้อัลไซเมอร์
สุดยอดเลยนะ
ชอบวิ่งออกจากบ้าน
เออวิ่งวิ่งปีนรั้วเนี่ยค่ะคุณเนี่ยช่อง
วิ่งออกจากบ้าน
ปีนเลยเหรอ
เนี้ยแกไปได้
ใช่ต้องต้องมัดไว้นะ
เหรอ
ต้องมัดรอบแรกอะ
ต้องมัดไว้
โอ้โห
ป้าเอาเชือกมัดแกก็แกะ
มัดมืออะไรบางที
มัดมัดมือมัดขาแกก็แกะได้
แกก็ไม่ลุกแขน
แล้วลูกชายเป็นไงบ้างลูกชายอาการ
อันนั้นซึมเศร้าขาดยาก็คิดจะทำร้ายตัวเองเหมือนกันก็ติดตามอยู่ตลอด้
เหรอโอ ย
สองเมื่อก่อน
แล้วป่วยเป็นระยะไหนแล้วลูกชาย
ระยะสุดท้าย
สุดท้าย
โหเป็นป้าเก่งมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
โหสุดยอดเลยนะ คนเดียวดูแลทั้งบ้านนะ
ใช่
อยากให้อยู่คนเดียวนะ
ไม่ใช่วัยรุ่นนะอายุก็เยอะแล้วนะโอ้โห
หกสิบแล้วไม่ได้ห่วงใครเลยห่วงนี้ถ้าเราเป็นอะไรไปนะ
อืม อืม
ดูท่าแล้วเขาแข็งแรงกว่าเราแต่ว่า
อืม
ป้าต้องสู้นะ
แต่ว่าเขาช่วยเราไม่ได้
โหแต่เขาถือว่าเขาเก่งนะพี่พี่ถือว่าเก่งนะถือว่าโอ้เขายัง
ต้องสู้นะครับต้องสู้นะ ต้องสู้นะต้องสู้ เก่งมากเก่งมาก
คิดลงคิดเลขอะไรได้ปกติเลยเคยลองฝืนขยับตัวบ้างไหม
เคยค่ะ
มันได้ไหมไม่ได้เลยฮะ
มันถ้าให้แม่ จับลุกนั่งแล้วก็แบบเหยียดขานั่งอ่ะ เราจะเงยคอไม่ได้ถ้าเงยคอก็หงายตึง
อืมแต่ว่าแขนเรายกได้ไหม
ไม่ได้ได้แค่นั้น
ได้แค่นั้นเหรอ
ได้แค่นี้
อืมพอยกแล้วมันเป็นไงพอฝืนแล้วมันเป็น
อ๋อ
มันก็ จะเกร็ง
เนี่ย
จะ
จะเกร็งอย่าง
อืม
อย่าง
อืม
เงี้ยค่ะ
นี้ค่ะ
อ๋อ
เราต้องลองฝืนบ่อยๆนะให้กำลังมันมีแรงอะให้พวก
ค่ะก็วันเช้าห้านาทีสิบนาที
ให้พวก อ่าเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อขาแขนอะพอถ้าเราฝืนบ่อยๆเนี่ยอาจจะกลับมาลุกมานั่งได้หรือเปล่าเราเลยลองดูไหมลองถามคนที่เขาเป็นแบบว่า
เคยทำกายภาพแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
เขาพยายามทำทุกทางค่ะตอนแรกเขาก็ให้พลิกตัวเองให้ได้ ก็ทำไม่ได้ให้ไต่บันไดบันไดลิงเพื่อที่จะแบบลุกนั่งขึ้นมาเอง มันก็ไม่ได้
อืม
แต่ไปกายภาพทุกครั้งแค่ ฝึกยืนบนคิ้วบอร์ด
ได้ไหมตอนนั้น
มันก็ได้แต่ว่า หมอเขาคีบความดันไว้ ถ้าความดันตกก็คือต้องลง
อืม
แล้วก็มาฝึกนั่ง นักกายภาพเขาก็จะอยู่ข้างหลังเขาดันดันไว้เขาบอกว่าเต็มที่ก็ไม่เกินสิบนาที
อืม
อยากไปอะค่ะ
เฮ้ยเราต้องสู้ดิเราต้องสู้
ไม่ไม่ไม่อยากเป็นภาระ
อืมต้อง
อืม
แม่นานแล้ว
สู้ต้องสู้
เราต้องสู้เราต้องฝืนใจสู้ถ้าเจอหมอเก่งๆเนี่ยเผลอๆอาจจะลุกได้นะเดี๋ยวผมไปถามบุคคลที่เขามีความรู้พวกนักกายภาพอะแค่ขอแค่ยกแขนได้หรือลุกขึ้นมานั่งได้เนี่ยก็ยังดีดีขึ้นเลยนะอืมเดี๋ยวดูข้างในก่อนเดี๋ยวว่ากัน
นะ นะ กันไป ใช่ใช่
ถ้าคนใหม่
โหนี่เช่าเดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกพันห้า
เดือนละหกพันห้า โอ้สวัสดีครับลุง
มีห้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพูดคุยบางครั้งก็รู้บางมีรู้เรื่องไหมมีครั้งไหน
มีมีมีรู้เรื่อง
อ๋อมีแบบคุยกันแล้วเข้าใจด้วยใช่ไหมแต่แต่บางครั้งก็ลืม
เข้าใจอยู่เป็นบาง ค่ะ
อืม ลุงทองเปลว
ค่ะ
อืม
ลุง
หลานลูกคนนั้นน่ะ
กินข้าวยัง
อืม
หลานยังมา
ลุงกินข้าวยังครับ ลุงเขาก็ยังเนี่ยเพราะเป็นอัลไซเมอร์เขาคือเขาเขาไม่อืมอัลไซเมอร์นี่เป็นสองอาการนะครับ
ค่ะจิตเภท
อีกอาการหนึ่งเป็นยังไงอ่ะ
อีกอาการหนึ่งถ้าเป็นมาจะไม่จะไม่นิ่งจะเก็บของ จะพูดจะไป
จะออกข้างนอกอย่างเดียวโอ้แล้วปุ๊บแล้วลุงเขาเป็นได้ยังไงอยู่ดีๆเป็นได้ยังไง
จะ ไปเชียงราย บ้านจะอยู่เชียงรายไปขึ้นเขาไปหลงเขาอยู่สามวัน
อืม แล้วก็เป็นเลยทีนี้ทำงานไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้มาตั้งนั้น
โอ้ย
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้วก็คือป้าก็ดูแลอยู่ทั้งบ้านห้าหกปีแล้วไม่หาทีวีให้ลุงเขาดูเนาะ
โอ้ยทุบไปเครื่องหนึ่งแล้วค่ะ
ทุบเหรออ๋อ
ทุบ พัดลมตั้งพื้นก็ไม่ได้เวลาจะอาการขึ้นมาจะก็หักคอจะไปอย่างเดียวกลับไปไหนไม่รู้จะไปไหนไม่รู้มีคนมารับจะไปทำงานจะไปขับรถ
แต่ก็คุยกันรู้เรื่องไหมป้าคุยกับลุงก็ยังคุยเรื่องโอ้ถ้าปกติก็ยังคุยกันเข้าใจอยู่ใช่ไหม
จะ บอกอะไรก็ฟัง
อืม เอาไหมลุงเอาทีวีไหม มาติดทีวีให้เอาไหม
แม่ยิ้มด้วย
อ่ายิ้มเลยนะอ่าเห็นไหม
อ่ายิ้ม
เดี๋ยวผมมาติดทีวีให้ลุงตัวหนึ่งอ่าทีวีติดตรงนี้เลยเอาไว้ดูหนังไว้ดูหนังดูละคร เห็นไหมอ่าลุงจะได้ไม่เหงาจะได้ดูทีวีดูอะไรได้เพลินๆไปเราไปข้างนอกกันเป็นห่วงพี่คนนี้คนเดียวเลยนะ
กระทรวงแน่นอน
ค่ะห่วงคนเดียว
อืม
ถ้าป้าเป็นอะไรไปนั่นแหละใครจะรับช่วงต่อไปก่อนแม่เด้อ
อืม อืมเดี๋ยวไม่ไปหรอกอยู่อีกนานไปไหมอะ
ไม่ไปหรอกยังแข็งแรงป้าต้องสู้ก่อน
ต้องสู้ต้องสู้อย่าอย่าท้อไม่ได้
ป้าบอกว่าสู้มานานแล้ว <laughs> ถ้าไม่สู้อยู่ไม่ได้เป็นสิบปีหรอก <laughs> โอ้โห
ต้องสู้ ต้องสู้ต่อต้องสู้ต่อ
แล้วเกี่ยวกับสมองนี่ดีหมอรักษาดีขึ้นยัง
ก็
มันก็ได้แค่นี้ค่ะ
ได้แค่นี้ค่ะ
ผ่าออกหมดยัง
ออกหมดแล้ว
เนี่ยมัน
อ๋อ
งอกขึ้นมาใหม่อีก
สมองเขาเนี่ยไม่เป็นไรนะ
อืม
แต่เส้นประสาท
อืม
เส้นประสาท
ใช่ค่ะเส้นประสาท
อ๋อแต่ว่าเหมือนผ่าออกหมดแล้วใช่ไหม
สมองเขาดีทุกอย่างเลย
ผ่าออกแล้วก็
ใช่สมองก็ดี
งอกขึ้นมาใหม่
พูดอะไรโอเค
เหรอแล้วตอนนี้หมดหรือยัง
ยังอยู่ในสมองก้อนหนึ่ง
ก็ยังเอาออกไม่หมด
ในสมองยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิด
รอบนี้หมอบอกว่าต้องเปิดกะโหลก
ก็ยังออกไม่ได้
แล้วหมอเขาต้องต้องเอาออกใช่ไหม
ค่ะถ้ามันโตขึ้นถ้ามันไปกดทับ
ถ้ามีอาการต้องเอาออก
ส่วนไหนอีก
เพราะไม่งั้นเรา มันทรมานนะคะ
ขออันนี้ได้ไหมอะรถเข็นแบบเนี้ยใส่ของออกไปร้าน
ได้
อันนี้มันพังหมดแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวจัดการให้
ไม่ไม่จะเอาคันใหญ่หรอกเอาคันแค่นี้แหละ
ได้ได้
พัง
มีโชคดีนะมีแม่ที่เก่งแม่เก่งมากเลย สู้สุดๆไม่ต้องคิดมากว่าเดี๋ยวได้รู้จักผมแล้วสบายแน่นอน
ขอบคุณมากนะลูก
สบายแน่นอนเดี๋ยวช่วยอ่ะเดี๋ยวนี้ทีมผมแล้วก็พี่หมูดำเนินแล้วก็สามห้าเจ็ดเก้านี่ช่วยป้าสี่หมื่น
ทีแรก
อันนี้ป้าเก็บเอาไว้
มากนะคะ
สี่หมื่นบาท
ค่ะ
เก็บเอาไว้ใช้จ่าย เวลาจำเป็นอะไรก็เอาไว้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัว แล้วเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าจะมีคนใจดีในประเทศไทย เพราะไม่เคยเจอเลย
ก็
คนใจดีใน
ขนาด
คุณป้าเป็นคนดีไง
ประเทศไทยมีเยอะอืม
ขนาดญาติพี่น้อง
คุณป้าเป็นคนดีดูแลต้องหลายชีวิต
ค่ะ
อ่า
ญาติพี่น้องขนาดป่วยตั้งสิบปีไม่เคยมีใครมาเยี่ยมเลย
ครับ
เก่งเก่งมาก เก่งเก่ง เพราะว่าอย่างอย่างเงี้ยป้าเขาสู้ชีวิตอย่างเงี้ยเราน่าช่วย
อันนี้พูดจากใจจริง
อันอันนี้พี่ชื่ออะไร
อุ๊ค่ะ
พี่ชื่ออุ
ใช่
อ่าผมผมชื่ออั๋น โอเค
น้องอัน
อ่า เดี๋ยวผมเข้ามาช่วย โอเค เดี๋ยวผมกลับก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องไปทำธุระก่อน โอเค
เข้ามาคุยเป็นเพื่อนก็ได้ พาพี่นั่ง พาพี่
อืม เดี๋ยว
อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเข้ามาแน่นอน เดี๋ยวเข้ามารับปากเลย อยู่ไม่ไกลบ้านกันด้วย สู้ๆนะ เข้มแข็ง เดี๋ยวทักมาทางไลน์ป้า โอเค เดี๋ยวผมไปทำงานก่อน ครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค
ดีค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวมาแน่นอนสัญญา